ค่ะไอชั้นเนี้ยเป็นกันตัวหนค่ะวันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะวินเทอร์แล้วนะคะแล้วก็จะจะเป็นสไตล์ของโคโลที่จะเน้นความเท่แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นในช่วงนี้ค่ะค่ะแล้วตอนนี้คือยิ่งมาเปิดที่นี่นะคะก็ช็อปใหญ่ขึ้นมีให้เลือกเยอะขึ้นก็เลยยิ่งทำให้แบบมีตัวเลือกในการแยชอบเป็ารูปแบบนี้เลยชอบค่ะเท่ๆแล้วก็เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแบบว่าคลลูบสบายๆปกติสูตรของทางรักโกเรโกโลเขาเป็นแบบฉลุเงินสีอะไรอย่างเงี้ยอย่างใี้มีความพ สีน้ำเงินสีที่เป็นซิกเนเจอร์ของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเก็บไว้นะแล้วหลักๆก็คืออย่างเงี้ยสีครีมออกไว้อย่างนี้ก็ควรจะเก็บไว้ค่ะสามารถใช้ได้หลายโอกาสใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็นแบบคลาสสิกใช้ได้ทุกฤดูกาลค่ะเด็กคบอด้วยอ่ะพี่แอนฝากเชิญชวนลูกค้าก็ตอนนี้นะคะมามาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะซึ่งเป็นแฟชชั่สโตร์ที่ใหญ่ที่สุด เนี่ยพ่ใหญ่มากๆในตอนนี้แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายมากลองมาดูกันนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเฟสติวัลมีเทศากาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปร่ก,ก็จะมีแบบลุกเล่นในการแบบออกแบบเสื้อให้ใส่แล้วก็เหมาะกับเทศากาลที่กําลังเฉลิมฉลองที่จะมาถึออถงค่ะ<ด><ด>ใช่มีความบินเทอร์แล้วไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค<อ>่ะพอใส่ตัวเดียวมันก็จะรู้สึกแบบเออมีความอุดแล้วก็มีกิมมิกน่ารักน่ารักเลยค่ะอเมาไหนๆก็ทำตกตรงถึงล้านบาทจริงไหมคะอย คิมแกล้งพี่ใครแกล้งนะคะคิมมันแกล้งพี่คือตอนไนอะไม่คือตอนนั้นนานออกกําลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยเพืจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กําลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่ อย่างก็เอาพี่ออกไปประแฉลงไอจีไม่กลัวเพาะมันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นใครจะให้ใครจะให้เอรลว่าเป็นแอนองประสงค์โอ้ทุกท่านจะทุใหงนางก็คงคิดว่ามพี่แบบซุปเปอร์ลิชมากโอ้โหไปไม่ถูกเลยทีนี้ตื่นแต่ลดทั้งตัวคิมล่วงหน้าเปล่าแล้วก็เดง๋ยวเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างนี้อย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งร้านแล้วเออเออเน เป็นอะไไปขอสองใส่ด้วยไงประเด็นขออะไรนะขอกไปสองใส่ด้วยนะเรียกใส่ร้านนึงจะใส่สองใส่อ๋อใส่สองใส่เหรอโชว์เลยเนาะไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานแล้วถ้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้เราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ให้แบบว่าประมาณ8,000ันหมื่นดึงอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วแปด0ันหมื่นดึงบอกได้เลยเหรอคบอกเปล่าเปล่าค่ะพี่อูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้หมื่นึงอีกให้แปดพอีก8,000อีกนี่คือให้มูลค่า ก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของฝันที่ที่พี่เท่าที่แรงพี่จะซัพพอร์ตไว้อย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่ธรรมดาของเราแต่คนนึงมากับหมื่นล้านบาทอนใช่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลงสตอรี่ด้วยงานแล้วนานก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะหน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่พูดอ่ากำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะล้องไบล่องขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้่เลยถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา คิดว่าหนังแบ็คเมลพี่นะกินตุ้งมาคิดได้เออดิสเครดิตพี่เพราะรู้พี่ไม่ให้อยู่แล้วแล้อย่างนี้เนี่ยจจะมีการฟ้องร้องกลับแม้เอาเงินกู้ขึ้นมาก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไปแต่ว่าในจุดกําเนิดความรักทั้งนี้ก็อย่างที่เขาพูดในงานนะว่ามันจะไม่แย่เขาพูดหรอที่ใส่รองอนในเครื่องดบนเวทีแแมเชื่อแมมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีแล้วทุกคนแบบตะโกนเสียงดังมากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรเรียกมาพี่แแม่ไม่ออกมาเขาบอกว่าอะไรนะขอบคุณ พี่แอนแต่ว่าเล่นละครที่ดูด่าอแล้วทำให้เจอกันทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด8เดือนพี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะภาพตัดที่ว่าสลกไปแล้วเหรอไม่ม่ไม่มีไม่ได้อยู่แก๊งนั้นไม่ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นเสียงในงานมันดังเฉยๆใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะพี่แอนรู้สึกว่าจากเคมีวันนั้นจากผู้จิ้นกลายเป็นผู้จิ้นเราคิดว่าเออ คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทํางานแล้วว่าว่าเขามีความเคมีแล้วก็พอเขาชอบชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่ day วันอะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหือหวาแปลกใจอะไระก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้เราเราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสมู่รเสมอคือความเลียวของเขาสองคนคือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก<ด>คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่า เขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริงม,มันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมาเลน่ามองแล้วก็สงบชื่นไปหมดพี่มีส่วนช่วยในการบอกว่าซัพพอร์ตหรือสนับสนุนพูกนี้มัแบบเชียร์หรือไปที่ปรึกษาเปานน็นจิลานไีไม่ไม่ค่ะจริงๆคนละทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไร้เขาก็จะแค่เถียงๆกัตนต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็เราก็ทําเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไลแบบไลความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะแค่เป็นสั่สายระดูของคู่เลยกับประเทศไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าแค่แค่มาเล่นคู่กันในของพี่แอร์ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ยในสีุ่นเขาเขาเจอกันเป็นแบบเราน่าจะเป็นแก๊งอยู่ในกลุ่มเด็กพี่น้องกันแต่ว่า เขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่นอเคไมีมันไม่เออมันมีมันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปั๊มเขาไม่ได้เราก็รู้สึกไปเองคนเดียวแล้วอย่างนี้คิมเบอรี่เขาดิสเครดิตพี่แอนทไม้ไปไวรอบพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอรี่ไหมคะตรงนี้เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่ป่วยหมดเลยไม่กล้าแฉอะไรเลยอ่านรู้ว่าถ้าเราแตกเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านไหมคิมคิมรวยมากนะคะคิมรวยมาก แสดงต้องเรียนแต่ก็คือต้องสองล้านใช่เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ยต้องกาแสดงพวกนี้ต้องให้ให้คืนพี่ไงค่ะเสร็จเรื่องต้นค่ะถามถามเรีนหนึ่งกรณีของพี่นูนะคะเรื่องอะไรที่ผ่านมาตรงนี้โอ้โหนี่มันนี่มันผ่านไปสองปีแล้วนะยังจะถามอีกนานนานไปแล้วจบไปแล้วสองเดือนสองเดือนสองเดือนค่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านไปมันก็ผ่านไปแล้วไง ใช่ป่ะคะก็ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะเอนมีน้อยเครียดนะฮะตอนที่โดนเยอะๆคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นคือแอนดารักและเอนดูนุ้ยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการเอนมาตั้ง4ี่ห้าปีเนี่ยเหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปที่แบบพูดเรื่องเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยลองทําแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ยแต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ คนมองอีกมุมหนึ่งมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยบางคนเขาดูเป็นตลกกับบางคนเขาก็อาจจะแบบเป็นตลกด้วยไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็เออไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทําเพราะเล็กเราไม่ได้คิดอะไรเ,ออเราเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยแต่พี่นุ้ก็บอกว่าคุณแอนทอลผสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือมาทำเนฝาหน้าเขาเลยในชีวิตเขาจริงเหรอคะเออเขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลยใช่ใช่ใช่มั้งแล้วตัวพี่นุ้ยเองก็เป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนแล้มีการก็ เดี๋ยวมันนานละก็นานแล้วค่ะแต่ว่าเมื่นั้นได้คุยกันในครับพย้อนอ๋อมีแล้วแล้วหลังจากนั้นประมาณ2วันก็มาเจอกันที่รายการแอร์นี่แหละที่แอนเพลสแล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบจะไปลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยความหมายคือเขาเขาพูดคำๆนะคะเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆคำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก3-4วันมันกลายเป็นแบบมันมันถูกเปิดประเด็นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่้อยใช่ไหมเราเราเกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากเลยออมันมันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะค่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่แอ้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ